สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะก็มาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลโปรแกรม J League นะครับผมจะเริ่มทำการ แข่งขันหรือว่าประเดิมเปิดศึกกันแล้วนะนัด Resart อาทิตย์นี้นะท่านผู้ชมอาทิตย์นี้ก็คือว่าเริ่มประเดิม ศึกครั้งแรกนะ ในรอบหลายเดือนเลยทีเดียวนะก็วันเสาร์ที่ 4วันเสาร์ที่ 4กรกฎาคมนี้นะครับวันเสาร์นี้นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมครับก็ ในส่วนของฟุตบอล จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 9 ด้วยคือคู่ของ โยโกฮาม่า FC นะครับต้อนรับการมาเยือนของคอนซาโดเรซัปโปโรนั่นเองที่จริงมันมีนักเตะไทย3คนแข่งนะพร้อมกันนะพร้อมกันก็เหลื่อมเวลากันนิดหน่อย 4 โมงเย็นแล้วก็ไป ในส่วนของ 5 โมงเย็นนะฮะ 5 โมงเย็น ในส่วนของคู่ ที่ จะถ่ายทอดสดทางช่อง 9 แล้วหรือว่าอาจจะมีช่องทางของสยามสปอร์ตที่อาจจะถ่ายผ่านอะไรนะเขาเรียกว่ายิงสดผ่าน YouTube ด้วยนะก็คู่ของชิมิสุ เอสพัลส์ ซัปโปโร แล้วก็โยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนะครับก็จะแข่งในวันนี้วันที่ 4 กรกฎาคม นักเตะไทยจะลงทำการแข่งขันเรามาประเดิมทำการแข่งขันกันแล้วนะแต่เราจะได้ดูคู่ซัปโปโรนะก็ไปดูในช่องทางออนไลน์กันเองนะคู่อื่นๆเนาะในส่วน โปรแกรมถ่ายทอดสดก็จะเริ่มการแข่งขัน 4 โมงเย็นเป็นต้นไป 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงเย็นตั้งแต่วันเสาร์ วันเสาร์ทั้งหมดนะ วันเสาร์หลายคู่เลยทีเดียวนะที่ทำการแข่งขันน่าจะแข่งขันแบบปิดนะถ้า สถานการณ์ยังแบบว่ายังหาวัคซีนหรือว่ายังควบคุมไม่ได้ผมว่าน่าจะแข่งแบบปิดแหละก็อาจจะได้ดูการแข่งขันแบบปิดนะแบบว่าไม่มีคนดูนั่นเองเนาะอ่ะแล้วสำหรับ การวิเคราะห์อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะออกตัวไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นเรามาเดากันสนุกสนุกเดากันเล่นๆเรื่องของผลการแข่งขันเนาะเรื่องผลการแข่งขันอย่าผมไม่ได้ชี้นำไปในทางที่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่า ไปทางการพนันเนาะอันนี้ผมจะ พูดในเรื่องของเดาเรื่องผลการแข่งขันอ้างอิงจากสถิติย้อนหลัง 5 นัดล่าสุดของแต่ละทีมเอามาเทียบกัน head to head ว่าเป็นอย่างไรนะครับผมข้อมูลตรงนี้คือมันไม่ได้มีอะไรแบบว่าข้อมูลที่มันแบบว่าเข้าถึงยากอะไรหรอกไปดูในเว็บ <laughs> ก็บอกกันตรงๆอ่ะมันเว็บพวกบิดฟุตบอลนะเบ็ดฟุตบอลอะไรนะแม่งมันมีเทียบสถิติเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมอันนี้แต่ผมจะเอามาดูในส่วนของ เรามาวิเคราะห์กันสนุกๆมากกว่า นั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของเขาเรียกว่าคู่แรกเนาะคู่แรกเป็น ในส่วนของ ชิมิสุ เอสพัลส์นะครับผมจะต้อนรับการมาเยือนนาโกย่านะทีมรู้สึกว่าชิมิสึกับนาโกย่านี่ทีมมันจะส้มๆเหมือนกันหรือเปล่าวะน่าจะส้มๆเหมือนกันนะก็ทีมของมุ้ยนั่นเองครับจะต้อนรับการมาเยือนนาโกย่าแกมปัสเอสนั่นเองเนาะ ก็ด้วยสถิตินะถ้าเทียบสถิตินะ5นัดล่าสุดนี้นะครับผมเอาของชิมิสึก่อนชิมิสึ5นัดล่าสุดนะครับผมที่ หลังโควิดเนาะหลังโควิดก่อนโควิดนะเนี่ย ก็คือ5นัดนะแพ้ไป3นัดนะแล้วก็ชนะ ไป2นัดนะครับไม่มีเสมอนะล่าสุดไปชนะอิวาตะนะ 11-2 เลยเหรอ 11-2 เลยเหรอ อะไรวะสกอร์มันทำไมโหดกันอะไรอย่างนี้จิบโร่อิวาตะเนี่ยโดนยิงไป 11-2 เลยเหรอแม่งโคตรโหดเลยฟุตบอลอะไรวะอ๋อ club friendly club friendly world อะไรเนี่ย อ๋อมันเป็นนัดอุ่นเครื่องล่าสุดนัดอุ่นเครื่องน่าจะไปแบ่งกันแข่งขันอะไรหรือเปล่า มันเป็นนัดล่าสุดก็คือถ้าเป็นเจลีกก็ชิมิสึเจอกับ FC โตเกียวนะโดน FC โตเกียวนะทีมที่แข็งแกร่งกว่ายิงถลุงไปได้นะครับย้อนมานะครับ แล้วก็ไปแพ้ คาวาซากิฟรอนตาเล่นะ ที่บ้านของคาวาซากิฟรอนตาเล่ แพ้กับโกเบด้วย แล้วก็ย้อนไปอีกก็เป็นชนะเฉือนชนะซากันโทสึก็ถือว่าเป็นทีมเล็กนะ ก็ทีมเล็กนี่หว่า <laughs> ชิมิสึของมุ้ยใช่ไหมมันก็เป็นทีมเล็กๆกันนะพอเจอกับ FC โตเกียวคาวาซากิโกเบอะไรพวกนี้ก็จะ โดนเขาตบซะส่วนใหญ่เนาะถ้าดูจากสถิติตรงนี้ ไปเจอกับทีม ที่ดูสูสีกันก็เนี่ยน่าจะนาโกย่าแกมปัสเอส ซากันโทสึอะไรพวกเนี้ยนะ โชนันเบลมาเล่อะไรประมาณนั้นนะนะที่เจอก็ ชนะ2แพ้3นะฮะส่วนใหญ่ก็แพ้ทีมใหญ่ๆของเจลีกนะฮะ โอ้ขออภัยครับท่านผู้ชมครับมีเสียงเรียกเข้ามา <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยนะ กำลัง สะดุ้งหมดเลยอะเสียงดังไปหน่อยนะเสียงลิงโทนผมอะ <laughs> อ่ะโอเควิเคราะห์กันต่อนะว่า ทีมของมุ้ยนะครับมูอินะผมชอบผมมุ้ยถ้า MUI ใช่ไหมผมเรียกว่ามูอินะ <laughs> ชื่อเป็นญี่ปุ่นหน่อยมูอิมูอินะมุยมูอิมูอิ <laughs> ก็ สถิติ ก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะพูดถึงอะเนาะเจอทีมแข็งๆใหญ่ๆจริงๆของ เจลีกอะอย่างพวกโกเบคาวาซากิฟอตาเล่ FC โตเกียวไอ้พวกนี้พวกมันเป็นทีมแข็งหมดเลยไง ก็เข้าใจได้นะฤดูกาล ก่อนหน้านู้นฤดูกาลที่แล้วด้วยนะฮะ ก่อนปิดโควิดด้วยนะครับผมอ่ะมาย้อนดูในส่วนของนาโกย่าแกมปัสบ้างนาโกย่าแกมปัสเอทนะฮะนาโกย่าแกมปัสเอทก็ ก็ดูดีหน่อยดูดีกว่าชิมิสึเอสเพาหน่อย ชิมิสึ ชนะไป1เสมอ2แพ้2นะฮะ5นัดล่าสุดนะ นะครับผมก็ไล่ไทม์ไลน์มาก็นาโกย่าก็เสมอกับซากันโทสึ 0-0 เนาะอิวาตะ ก็ไปแพ้ให้กับอิวาตะจูบิโรอิวาตะนะมั้งในเจลีกนั่นแหละ รู้สึกว่าจูบิโรอิวาตะตกชั้นไปแล้วหรือเปล่านี่ผมจำไม่ผิดนะ ก็แพ้กับนาโกย่าแกมปัส ไอ นาโกย่าแพ้กับอิวาตะแล้วก็ไล่ไทม์ไลน์มาอีกก็แพ้ให้กับคาชิมะแอนเลอร์ ไป 0-1 แพ้คาบ้าน แล้วก็ถัดมา 16 กุมภา นาโกย่าก็ ชนะนะชนะคาชิมะแอนเลอร์ได้ด้วย อันนี้เป็นฟุตบอลอะไรวะลูวานคัพแน่เลยวะ อ๋อลูวานคัพชนะในลูวานคัพอาจจะไม่ full team อะส่วนใหญ่ลูวานคัพทีมใหญ่ๆก็เอาพวก เด็กปั้นเด็กสร้างเด็กเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยมาลงเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณถ้วยสำรองทีมสำรองอะไรเนี้ยมาลงมากกว่าไม่ค่อยได้แบบว่า full team เท่าไหร่นะ full team จริงๆก็ J League Emperor Cup อะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างจะแบบว่าเฮ้ย major หน่อย Emperor Cup มันสามารถไป ในส่วนของ AFC Champions League ได้ด้วยไงเหมือน FA Cup อ่ะอารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็ล่าสุดก็เสมอกับ เวกันตะเซนไดก็2นัดล่าสุดถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะสำหรับนาโกย่าแกมปัสนะก็สถิติชนะแล้วก็เสมอ นะก็ดูดีหน่อยดูดีกว่าชิมิสึหน่อยชิมิสึนี่รู้ตอนที่มุ้ยลงนัดแรกที่ยิงประตูได้ ผมก็ดูมัน มีปัญหาแปลกๆละคือ พอยิงนำเสร็จปุ๊บ รู้สึกจะแกว่งๆระบบการเล่นแกว่งๆอ่ะแบบว่า ยังไงอ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะแบบว่า มันรู้สึกว่า โดนกดตลอดเลยนะนัดนั้นรู้สึกว่าเจอกับทีมอะไรวะ FC โตเกียวFC โตเกียวใช่ละ FC โตเกียวที่ยิงมุ้ยยิงนำไปก่อน 1-0 นะยิงนำ ในบ้านก่อนนะแล้วหลังจากนั้นก็ FC โตเกียวก็คุมสถานการณ์ได้หมดเลย ครองบอลเหนียวแน่นนวดตลอดเลย ผมว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องแนวรับแล้วก็แดนกลางที่ไม่ค่อยแข็งแกร่ง ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าเล่นแนวไหนวะ ระบบการเล่น ค่อนข้างจะ การครองบอลอาจจะไม่เหนียวแน่นเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับ FC โตเกียวที่เจอกันนะครับ นะก็ สำหรับ เช็คฟอร์มนะฮะ5นัดล่าสุดของทั้งชิมิสุ เอสพัลส์แล้วก็นาโกย่าแกมปัสเอทนะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วนของ Head to Head ที่เจอกันบ้าง Head to Head ระหว่างชิมิสุ เอสพัลส์กับนาโกย่าแกมปัสนะครับผม ก็สถิติค่อนข้างจะสูสีนะ Head to Head 5 นัดล่าสุดที่เจอกันนะ เอ้ยไม่สูสีดิไม่สูสีไม่สูสี สถิติชิมิสุ เอสพัลถ้าดูจากตรงนี้ชิมิสุ เอสพัลข่มนาโกย่านะนาโกย่าแกมปัสนะ เพราะว่านาโกย่าชิมิสุชนะไปถึง4ครั้งนะชนะนาโกย่าไปถึง4ครั้งนะครับจาก5นัดนะ เสมอไป นัดเดียวนะยังไม่เคยแพ้ นาโกย่าเลยแฮะ เฮ้ยยังไม่เคยแพ้นาโกย่าเลยแฮะ นะน่าสนใจนะ head to head เมื่อเจอกันเนี่ย นะฮะ เจอทีมอื่นอาจจะแบบว่าแข็งหน่อยอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อแน่ว่า เล่นในบ้านของชิมิสึด้วยนะผมว่า วิเคราะห์ว่าอาจจะเฉือนชนะนะเฉือนชนะ นัดนี้ชิมิสึเล่นในบ้านเฉือนชนะนาโกย่าแกมปัสเอสได้ นั่นเองนะ เฉือน แต่ถ้าจะมองมันก็สุ่มเสี่ยงเสมอนะนะแต่อะทีมมุ้ยนะผมก็เชียร์ให้ชนะแล้วกันเฉือนชนะแบบว่าสกอร์อาจจะแบบว่าสูสีกันนะสูสีกันนะครับมาสำหรับคู่นี้นะครับคู่ของ มุ้ยธีรศิลป์เนาะ คู่ต่อมา4 โมงเย็นเหมือนกัน คู่ต่อมา4 โมงเย็นเดี๋ยวขอคลิกดูก่อน ซัปโปโรจะต้องบุกไปเยือนโยโกฮาม่า FC ไม่ใช่โยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนะคนละทีมกันนะครับผม โยโกฮาม่า FC นะครับทีมของเจชนาธิป สรงกระสินธ์บ้างนะฮะโยโกฮาม่า FC ที่เขาบอกว่ามีคิงคาซูนักเตะวัยกี่ปี40หรือ50วะแล้วก็มีนากามูระใช่ไหม ชินุสุเกะนากามูระหรือเปล่าย้ายไปอยู่ทีมนี้ละอายุก็เยอะแล้ว40-50กันหมดแล้วอะไรประมาณนั้นนะร่วมร้อยแล้วอะไรอย่างนั้นนะครับผมอ่ะมาดูสถิติของทีมของโยโกฮาม่า FC อันนี้น่าจะเป็นทีมน้องใหม่ที่ขึ้นมาจาก J League J2 นะ ถ้าเราเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเรายังไม่เคยเห็นเลยนะว่าโยโกฮาม่า FC อ่ะ แต่โยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนี่คนละทีมมันน่าจะทีมร่วมมือกันแหละแต่โยโกฮาม่า เอฟ มารินอสถึงแชมป์เจลีกนั่นเองนะครับสถิติของโยโกฮาม่านะครับผม ก็สถิติ ชนะ3นะครับ5นัดล่าสุดแพ้1เสมอ1เนาะ ก็เลื่อนชั้นขึ้นมาจาก J2 นั่นเองเนาะ ก็เนี่ยชนะทีมจาก J2 ด้วยกันนะแล้วก็ แพ้ในลูวันคัพให้กับซันเฟรเช่ฮิโรชิมาเนี่ยนะแล้วก็ล่าสุดก็เสมอกับโกเบก็ใช้ได้นะวิโซโกเบเหรอ อ๋อน่าจะเป็นฤดูกาลเปิดฤดูกาลนะเสมอกับวิโซโกเบได้นะครับส่วนคอนซาโดเร่ซัปโปโรสถิติ จะดูข่มจะดูด้อยกว่าหน่อยนึงนะเพราะว่า พอสมควรนะพอสมควรแล้วก็ด้อยกว่าหน่อยนึง ซัปโปโร5นัดล่าสุดแพ้ไป3นัดแล้วก็ชนะ2นัดไม่มีเสมอนะไม่มีเสมอก็มี2หน้าไปเลยถ้าไม่แพ้ก็ชนะแต่มันจะเป็นสลับกันด้วยซ้ำเนี่ยถ้าดูเนี่ยแดงเขียวแดงเขียวเนี่ยนะก็แพ้ให้กับอิวาตะในปี2ฤดูกาลที่แล้วล่ะนะแพ้ในบ้าน 1-2 แล้วก็ฤดูกาล 2019 อีกนัดหนึ่ง เจลีกเหมือนกันก็แพ้กับซากันโทสึ 0-2 นะแพ้นอกบ้านนะครับแล้วก็ เอ้ยชนะดิชนะขออภัยท่านผู้ชมครับ บุกไปชนะซากันโดสึนะแล้วก็ซัปโปโรนัดที่3วันที่7เดือน12นะของปี2019ก็แพ้คาบ้านให้กับคาวาซากิฟอนตาเร่คาวาซากิฟอนตาเร่ก็ค่อนข้างจะแข็งกันนะ แนวในถ้วยลูวานครับ ก็ ถล่มซากันโดสึไป 0-3 ประมาณนั้นแล้วก็นัดล่าสุดก็แพ้ให้กับ คาชิวะเรโซแน่เลยคาชิวะเรโซที่เล่นเนี่ยแพ้ไป 4-2 นั่นเองเนาะ ก็ อันนี้มันก็บ่งบอกถึงปัญหาเรื่องของแผงหลังนะ เท่าที่ผมดูเนี่ยนะอ่ะในส่วนของ Head to Head ที่เจอกันนะครับผม5นัดล่าสุดของโยโกฮาม่า FC กับซัปโปโรเจอกันนะครับผมการบุกไปเยือนก็สถิติ ซัปโปโรข่มกว่านะชนะไปถึง3นัดนะครับผมชนะเล่นในบ้านก็ชนะ Emperor Cup ก็ชนะ J2 สมัยเล่น J2 เจอกับโยโกฮาม่า FC เนี่ยก็ชนะนะครับผม แล้วก็เสมอกันครั้งหนึ่งนะเมื่อ J2 นะช่วงที่เล่นใน J2 นั่นแหละ เอาสถิติย้อนหลังจาก J2 มาโอ้โหมันย้อนไปปี 2016 นู่นเลยนะมันอันนี้มันเจอกันในรอบ4ปีเลยมั้งเนี่ย นะในรอบ4ปีเลยทีเดียวแล้วก็ ล่าสุดปี 2016 นั่นแหละก็คือโยโกฮาม่าเฉือนชนะซัปโปโรไปได้นะครับ สำหรับ มุมมองผมนะ มุมมองผมด้วย แผงหลังที่เอาแน่เอานอนของซัปโปโรไม่ได้นะ ผมว่าน่าจะบุกไปเสมอนะ บุกไปเสมอ เพราะเล่นในบ้านของโยโกฮาม่าด้วยดูฟอร์มแล้วก็ โยโกฮาม่าดูดีกว่านิดนึงนะดูดีกว่านิดนึงนะครับ ก็น่าจะเสมอนะ ออกหน้ามีโอกาสความน่าจะเป็นออกหน้าเสมอมากกว่านะ เพราะว่าซัปโปโรบุกไปเยือนเนาะ นะครับ โอเค มาคู่ต่อมา <laughs> อันนี้เป็น เขาเรียกว่า แชมป์ป้ายแดงแชมป์เจลีกป้ายแดงนะฮะสำหรับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสของอุ้มธีราทรนั่นเองนะทีมของอุ้มธีราทรนะครับ โอเคมาดูในส่วนของวิเคราะห์ในส่วนของ Head to Head กันหน่อยนะครับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนะครับ ว่าที่เขาเรียกว่าไม่ใช่ ในฐานะแชมป์เก่าแชมป์ป้ายแดงฤดูกาลล่าสุดนะครับผม ดีกรีสูงส่งเลยทีเดียวก็จะต้องบุกไปเยือนนะครับเขาเรียกว่า ปีศาจแดงแห่งเอเชียหรือเปล่าวะ เขาเรียกว่า ปีศาจแดงแห่งเอเชียนั่นแหละเขาเรียกว่าอุระวะเรดไดมอนด์นั่นเองนะ กองเชียร์ค่อนข้างจะเชียร์สนุกนะแบบว่ามีพร้อมเพรียง มีความดุดันคือธีมเสื้อนี่แม่งคล้ายแมนยูอ่ะ <laughs> ผมว่าอย่างนั้นนะคล้ายๆแมนยูเลยนะครับผมก็จะต้องบุกก็ถือว่าเป็นงานยากนะ อุระวะเรดไดมอนด์เนี่ย หมายถึงว่าโยโกฮาม่าแต่ผมว่าภาษีมันก็ค่อนข้างจะพอๆกันพอสมควรนะพอๆกันพอสมควรมาดูในส่วนของอุระวะหน่อย5นัดล่าสุดนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ5นัดล่าสุด แพ้2ชนะ2เสมอ1นะครับผมครึ่ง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 กลางๆนะฟอร์มครึ่งครึ่งกลางๆแล้วกันนะครับนะก็ ย้อนไปนู่นอ่ะแพ้ในนัดชิงให้กับ AFC เป็น AFC Champions League แพ้ให้กับอัลฮิลานนะครับผม 0-2 คาบ้านด้วยนะแพ้คาบ้านด้วยนะ นะครับ แล้วก็เล่นเจลีกเสมอกับ FC โตเกียวนะครับผมแล้วก็ แพ้คาบ้านให้กับกัมบะโอซาก้าถัดมาก็ในลูวันครับก็ชนะเวลกันตาเซนไดไป 5-2 ล่าสุดก็ ชนะเฉือนชนะโชนันเบลมาเล่นะครับนัดฤดูกาลล่าสุดโชนันเบลมาเล่ไปบุกไปชนะ 2-3 นั่นเองนะครับผมในส่วนของทีมของอุ้มธีราทรบ้างโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนะครับผมชนะ3แพ้2นะครับผมแพ้2นะครับก็ฟอร์มดูคมคม อุระวะนิดนึงนะนิดนึงนะก็ต้องย้อนไป นัดชิงดำแชมป์นั่นแหละก็ถล่มFC โตเกียวไป 3-0 นะฤดูกาลที่แล้วเนาะแล้วก็ อันนี้เป็นฟุตบอลอะไรวะเจอกับโกเบเนี่ย ซูเปอร์คัพอ๋อฟุตบอลซูเปอร์คัพนะ ก็แพ้จุดโทษมั้งน่าจะแพ้จุดโทษให้กับวิโซโกเบไปนะนัดนั้นนะก็เกือบจะได้ลุ้นสร้างประวัติได้แชมป์อันนั้นไปหรือเปล่าอ๋อ ช่วง เจแปนซูเปอร์คัพนี่เป็นเหมือนถ้วยเปิดฤดูกาลนะนะครับผมแล้วใน AFC Champions League นะครับผมก็บุกไปชนะชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะฮะแล้วก็เล่นในบ้านใน AFC Champions League ถล่มซิดนีย์ FC ไป 4-0 โอ้โหนี่โหดนะแล้วก็มาพลาดท่าในบ้านนะครับเจอกับ กัมบะโอซาก้านะครับโดนยิงคารังไป1-2นะก็แพ้ไปนั่นล่าสุดก็แพ้ไปนะฮะ มันก็ขี่กันอยู่แล้วเพราะกัมบะโอซาก้ามันก็ทีมใหญ่อยู่นะใหญ่พอสมควรนะที่เราคุ้นหูอุระวะกัมบะคาวาซากิ FC โตเกียวอันเนี้ย คาชิมะอะไรพวกเนี้ยทีมเนี้ยพวกนี้มันจะดูแข็งๆหน่อย โซนแข็งๆอ่ะโซนแข็งๆหน่อยแต่ถ้าเป็นซากันโทสึโชนันเบลมาเล่ที่เราเคยเห็นนะแล้วก็อะไร นาโกย่าแกมปัสชิมิสึอะไรเงี้ยจะอยู่ในกลุ่มโซนที่แบบว่า โซนที่จะบอกว่าเป็นทีมเล็กทีมอ่อนหน่อยก็ ว่าได้มันก็อาจจะพลิกยากหน่อยนะถ้ามาเจอกับกลุ่มโซนพวกเนี้ยอย่างโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสก็จะอยู่ในกลุ่มโซนที่ทีมแข็งในเจลีกอันดับ เจลีกหนึ่งอ่ะก็มีพวกนี้แหละโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสกัมบะโอซาก้าFC โตเกียวอุระวะคาชิมะแอตเลอร์ คาวาซากิฟอนตาเล่ผมนับไปยังวิโซโกเบนี่ผมไม่แน่ใจว่ะ วิโซโกเบนี่ฟอร์มก็ไม่ ลุ่มๆดอนๆเหมือนกันนะ แต่ก็อยู่ในทีมกลางๆแหละนะของเจลีกวันนะ อย่างซัปโปโรเงี้ยก็จะอยู่ในโซน ก็ต้องยอมรับอะว่าอยู่ในโซนกลุ่มโซนเดียวกับเนี่ยไอ้คาชิ โชนัน ชิมิสึ นาโกย่าอะไรประมาณนั้นนะอารมณ์ประมาณนั้นนะ มาดู head to head อุระวะกับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรนะ โอ้ ถ้าดูจากตรงนี้โยโกฮาม่าข่มเลยนะ ชนะไป5นัดล่าสุดที่เจอกันนะ head to head นะ โยโกฮาม่าชนะไปถึง4ครั้งนะครับผม แล้วก็แพ้ ให้กับอุระวะไปแค่นัดเดียวนะฮะ โอ้โหสถิติค่อนข้างจะแม้สถิติ ฟอร์มล่าสุดของแต่ละทีมก็ดูโยโกฮาม่าก็ดูเหนือกว่าอยู่ดูเหนือกว่า โอกาสสูงที่ แต่ปัญหาก็คือว่าอ๋อแต่เล่นในบ้านของอุระวะแบบว่ามีแฟนบอลนี่ก็มีลุ้นนะมีลุ้น ก็ผมว่าน่าจะเฉือนชนะได้นะ บุกไปเจอกับ โยโกฮาม่า บุกไปเยือนอุระวะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอะ น่าจะบุกไปเอา3แต้มแบบเฉือนๆได้นะ อ่ะ อันนี้ก็จบละ อันนี้ก็ในส่วนของการวิเคราะห์ผลอ่ะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งว่า ผม สรุปในส่วนของ2ทีมนี้3ทีม3คู่นักเตะไทยว่าอย่างไรนะ สำหรับชิมิสึเล่นในบ้าน ก็วิเคราะห์ผลว่า เดาว่า ผล ทีมมุ้ยอาจจะเฉือนชนะนะครับผมนาโกย่านะครับผม นาโกย่านะครับทีมค่อนข้างจะเป็นทีมพอจะอยู่ในระดับเดียวกันบ้างนะครับในระดับเดียวกันส่วนซัปโปโรมันยังไม่นิ่งไงแล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนถ่ายเรื่องผู้รักษาประตูด้วยว่าจะใช้ตัวไหนกันแน่อะไรไงแล้วแผงหลังมีปัญหาด้วย ผมก็มองว่า น่าจะบุกไป อย่างมากก็เสมอนะบุกไปเสมอโยโกฮาม่า FC นะ แล้วก็ในส่วนของ คู่สุดท้ายนะคู่สุดท้ายนี้รู้สึกว่าจะแข่ง เวลา 5 โมงเย็น5 โมงเย็นนะครับอุระวะที่อันนี้คู่ใหญ่นะผมมองว่าเป็นคู่ใหญ่อุระวะเรดไดมอนด์เจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยแต่สถิติโยโกฮาม่าเอฟมารินอสค่อนข้างจะข่มอุระวะพอสมควรนะผมว่าจะบุกไปเฉือนนะเฉือนชนะแล้วก็เก็บ3แต้มออกมาจากรังของปีศาจแดงแห่งเอเชียได้นะครับผม โอเค อันนี้ก็บทสรุปของทั้ง3ทีมนักเตะไทยนะครับวันเสาร์นี้นะครับก็ไปเชียร์กันอย่างจุใจนะเดี๋ยวถ้าผมได้ดูคู่ไหนก็เดี๋ยวเรามาคุยหลังเกมกันเนาะว่าเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะถ้าผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็วิเคราะห์กันได้นะวิเคราะห์กันได้โอเคนะครับ ลาท่านผู้ชมกันครับสวัสดีครับ